มากราบองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ มื้อนี้ ขึ้นมาฮอดองค์พระแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ก่อนเนาะค่ะ
ถ้าไม่ยินยอมให้ปลดนะ
นี่ค่ะ
ไหนอ่านดีๆนะ
บูชาธูปเทียนทำบุญตามศรัทธาเนาะค่ะ เป็นดอกบัว ยายก็ชอบไหว้ดอกบัวอยู่ นี่ ยายสิเอาชุดนี้เนาะค่ะ ไปค่ะ ไปไหว้ด้านในกันค่ะ อันพามาไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์ ปู๊ มะม่วงเนาะค่ะ นี่ค่ะ รอบองค์พระปฐมเจดีย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นเนาะค่ะ นู่นน่ะจ้ะ มะม่วงก็ดกดก นี่ค่ะ ค่ะ บริเวณรอบๆ ก็สิมีองค์พระเนาะค่ะ ตลอดเรียงรายเลยค่ะ ค่ะ ยายถ่ายหน้ากว้างแน่เนาะค่ะ มันได้ทำหน้ากว้างแล้ว นี่ค่ะ ที่กราบไหว้ เดี๋ยวยายมุมไกลๆ เนาะค่ะ หน้ากว้างหลาย ก็สิมองยากเนาะค่ะ นี่ค่ะ พระพุทธรูปปรางหลายๆ ปรางเนาะค่ะ รอบบริเวณ อู้ มะม่วงเบาตัวนี่ ต้นนี้ว่ามันเป็นร้อยๆ ปีแล้วบ่ มึง พุ้นน่ะจ้ะ ดกดก มะม่วงเบา พุ้นน่ะ ดกคักเนาะค่ะ ยายต้องขยายเนาะค่ะ ว่าซั่นสิมองบ่เห็น พุ้นน่ะ เต็มต้นเลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมต่อเนาะค่ะ เก็บภาพบริเวณรอบๆ องค์เจดีย์มาฝากเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกพระพุทธรูปองค์หนึ่งเนาะค่ะ อันสิบ่บรรยายเด้อค่ะ ย้านผิดย้านถูกเนาะค่ะ นั่นค่ะ โอ้ย ต้นดอกคูณก็เหลืองอร่ามเนาะค่ะ ตัดกับหลังคาพระอุโบสถสีเขียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ น่าสิมีรอบๆ เลยเนาะค่ะ พุ้นค่ะ ค่ะ พื้นเพิ่นก็สะดวกสบายเด้อค่ะ ผู้สูงอายุก็เดินได้คล่อง ร่มรื่นเนาะค่ะ เดินชมเมื่อยก็นั่งพัก แต่ว่ากระไดขึ้นมาหนึ่งหั้น ยายนับได้ 20 กว่าขั้นเนาะค่ะ ยายก็ค่อยๆ ขึ้นมาดอกค่ะ ตามวัย โอ้ ต้นนี้ประเทศคักเนาะค่ะ ดอกคูณงามงาม ฮะมาทางนี้ยังหลายต้นเนาะค่ะเหลืองอลามเลยค่ะ พาชม ดอกไม้เนาะค่ะ อันนี้น่าสิเป็นโบสถ์เนาะค่ะหลังนี้ ที่แรกยายนึกว่าอุโบสถน่าสิเป็นโบสถ์เนาะค่ะมาใกล้ๆนั่นค่ะ ดอกคูณ งามคัก ต้นนี้เพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะ งามงามอยู่ด้าน หน้าพระอุโบสถนี่ค่ะ สะออนเนาะค่ะ หน้านี่ล่ะค่ะดอกคูณมีนาเมษาเนาะค่ะ เพิ่นก็กำลังถ่ายรูปแต่ยายก็ สิพยายามเฉียงออกเนาะค่ะ บ่ให้ จับภาพเพิ่นดอกค่ะ นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย นี่ค่ะงามหลายค่ะ มีอีกต้นหนึ่งค่ะถัดกันไป มันซ่อนดอกคูณ อันมีนาเมษานี่ล่ะค่ะ ดอกคูณงามเหลืองอลาม นั่นน่ะค่ะอีกต้นหนึ่งอยู่ด้านข้างพุ่น ไปค่ะไปชมกัน สะออนดอกไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เหลืองอลามงามค่ะสองต้นอยู่ติดกันเด้อค่ะนี่ นี่ต้นหนึ่ง พุ่นอีกต้นหนึ่งค่ะ โอ้มุมนี้งามงาม สีเหลืองครับกับองค์ เจดีย์เนาะค่ะ แดดก็สิแจ๋แน่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงกลางวันเนาะค่ะ นี่ค่ะ หาใบบ่มีเลยค่ะ ดอกล้วนๆต้นคูนหรือต้นกาลปพฤกษ์เด้เนาะค่ะ นี่ค่ะ สีงามมาก ราชพฤกษ์เนาะค่ะ ชื่อทางการคัน ภาษาบ้านยายค่ะต้นคูนนี่ล่ะค่ะ ทางอีสานหลายหลายหน้านี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้โบสถ์เนาะค่ะอยู่ติดกับโบสถ์ สองต้นเลยค่ะ งามงาม มีอีกต้นหนึ่งค่ะที่ยายถ่ายอีกด้านหนึ่งนึงหันมาฮอด <laughs> สะออน ความงามเดี๋ยวยาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็อยู่ติดกับหน้ายายเด้นี่บ่ได้ไกลเด้นี่ ยื่นมือไปประมาณ3 เมตร ยายก็ คว้าเอาดอกได้ นี่ค่ะ นั่นค่ะหลังคาโบสถ์เนาะค่ะ มองไปจุดนี้ก็เห็นองค์ พระปฐมเจดีย์เนาะค่ะมองลอด ช่องนี้ไปพอดีแดด จัดจัดเนาะค่ะ พุ่นนั่นล่ะจ้ะ ค่ะ แดดส่องตายายพอดีแหม นั่นจ้ะ องค์พระปฐมเจดีย์ เห็นยอดค่ะ นี่ค่ะ คือโบสถ์เนาะค่ะ ว่าโอ้งามหลายงามหลาย นี่ค่ะ ค่ะ สะออนเนาะค่ะ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย ด้านหน้ายายก็มีเจดีย์องค์เล็กๆอีกองค์หนึ่งเนาะค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้ สวยงามค่ะ เดินเมื่อยแล้วก็นั่งพักใต้ต้นไม้ นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้งามงาม นี่ค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ สูงเฉียดฟ้าเลยเนาะค่ะ สูงจักเมตรเนาะ ยายมันจะไปเจอป้าย นั่นล่ะค่ะ หลังคาโบสถ์ที่ยายถ่ายหว่างหนึ่งหั้นเนาะ ที่เห็นต้นคูนงามๆนั่นค่ะ นี่ค่ะ ยายลอง นี่ล่ะค่ะ ที่ยายถ่ายหนึ่งหั้น ยายเดินมาอีกมุมหนึ่ง ถ่ายย้อนไปก็งามงามเนาะค่ะ ยายก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้ หนึ่งหั้นก็ว่าสิบ่ต่อคลิป เพิ่นละเปิดเพลงมาเนาะ โอ้ย ยายก็เลยจำเป็นต้องต่อนี่ค่ะ ต้นหูกวางร่มรื่นค่ะ ยายย่างเมื่อย ยายก็สิมานั่งพักอยู่ตรงหูกวางรอหลานเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจที่มาชมคลิปให้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ จบมุมนี่เนาะค่ะ สวยๆงามๆเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ